แล้วก็ในบริเวณนะครับผมทางมูลนิธิเนี่ยมีการจัดพิธีเททองหล่อพระพุทธรูป ทุกวันที่หนึ่งกันยายนของทุกปีนะครับผม ใน คอกตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับผมเรียกว่าเป็นทองเหลืองเลยนะครับผมก็คือ แผ่นละสิบบาทนะครับผมร่วมร่วมทำบุญนะครับผมอ่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขอ เขียนก่อนนะครับผม ร่วมทำบุญก่อนนะครับ อืม นะฮะ นี่ นะฮะ นี่นะครับผมชื่อ นะครับ เขียนนะฮะนี่ตามนี้นะฮะนี่นี่นี่เป็นแผ่นทองเหลืองที่เราเอาไปร่วมหล่อพระในวันที่หนึ่งกันยายน ของปีนี้นะครับผมซึ่ง ชาวลาวที่อยากจะร่วมบุญด้วยก็ ติดต่อผ่านทางรายการได้เลยนะครับผมทำบุญมากน้อยไม่สำคัญครับผม ครับ